หาดสวรรค์ที่หาดบ้าย แอวม่วนใจยิ่งกว่าได้ไป สิบสอง ปันนา สวยมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้โมอยู่ที่บ้านหาดบ้ายนะคะ ที่นี่เป็นชุมชนไทยลื้อ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรให้เที่ยวชมบ้าง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว มาเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปชมการจัดการแสดงต้อนรับไว้ให้โม แล้วก็จะมีการละเล่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เข็นจักรยานมาพักใหญ่เราไม่ถึงสักที แต่ว่าก็เริ่มเห็นแล้วค่ะ บรรยากาศดีมาก อยากให้เห็น ใส่กระโปรงสีแดงอ่ะ ล่อตาล่อใจมาก เขาจ้องโมแล้ว เขาจ้องโมแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวโมพามาชมการแสดงต้อนรับนะคะ ตอนนี้แม่ๆพร้อมกันมากแล้ว การแสดงก็สวยงามมากนะคะ อีกอย่างบรรยากาศก็คือดีมาก เมื่อกี้ไปชมการแสดงต้อนรับมาแล้วนะคะ ประทับใจมาก แล้วก็ต่อไปจะไปดูการละเล่นนะคะ เขาสนุกกันมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ขอเล่นด้วยเนาะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าว
อันนี้ทำอะไรกันอยู่คะพ่อ
อ๋อที่เป็นการเล่นพื้นบ้านของชาวไทยลื้อครับอีตู่กลางนาขี้กาตุ๊กแกเนี่ยนะครับเป็นการเล่นหาเม็ดมะขามที่มันอยู่ในมือของใครเนี่ย
กลางนาที่กาทุกแก่ที่หมู่คนเฮาอาลาเล่าคนแก่อาลาสอนสอนแซะสอนสอนแซะสอนแซะสอนแซะสอน เจอแล้ว แล้วในหมู่บ้านนอกจากการละเล่นแล้วยังมีที่เที่ยวอีกไหมคะพ่อ
โอ้มีเยอะครับอย่างเช่นว่ามีสถานที่ทอผ้ามีพิพิธภัณฑ์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าทอไทยลื้อสถานที่ท่องเที่ยวกราบไหว้บูชาอะไรก็มีนะครับ
ถ้าอย่างนั้นหนูอาจจะขอตัวแล้วนะคะพ่อเดี๋ยวหนูเที่ยวได้ไม่ครบนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะไปเราไปต่อ ก่อนที่จะพาทุกคนไปชมสินค้านะคะ โมบังเอิญผ่านมาเห็นบ้านหลังหนึ่งที่ไม่คุ้นเลย น่าจะเป็นบ้านลื้อเก่านะคะ แต่ว่าเพื่อความแน่นอนเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของเลยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นบ้านอะไรคะพ่อ
บ้านสมัยเก่าของผู้เฒ่าผู้แก่เป็นบ้านที่เสาตั้งหินนะครับ
ขึ้นไปเลยไหมพ่อ
ครับผมเชิญเลยครับ
ค่ะ แม่แม่สวัสดีค่ะ
อ่า ขับลื้อ
อ๋ออันนี้อันนี้แม่แม่จะมาขับเรือให้โมฟังใช่ไหมคะ
โซดาเดแสงคอยพ่อนี่ปากพ่อนี่บ้านแน่ คอยมาแล้วเฮ้ย เอ้ยเฮ้ย เอ้ยดีเฮ้ยสุกุเป้เดนี่ขี้เป้
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อ อันนี้ทำอะไรกันคะเนี่ย
ของได้
นี่นะคะก็จะเป็นเหมือนกระติบข้าวบ้านเรานะ อันนี้ทำจากอะไรคะ
จากหวาย
คนนึงบอกทำจากมือคนนึงบอกทำจากหวายนะคะ ทำนั่งกันเองอุ้ยแข็งแรงมากเลยนะคะทุกคน ค่ะตอนนี้โมก็อยู่ที่ศูนย์ผ้าทอไทยลื้อนะคะเดี๋ยวมาดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างเห็นว่ามีของให้เดินชมเยอะแยะมากมายเลย
มันจะเป็นงานของกลุ่มผู้ป่วยก็จะมีผู้ป่วยระบบทางเดินปัสสาวะ
อืม
ผู้ป่วยที่เป็นเลือดจางอะไรพวกนี้ค่ะธาลัสซีเมีย
ค่ะ สวัสดีค่ะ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 ทำอะไรกันคะแม่
สวัสดีค่ะ อันนี้คือการเตรียมฝ้ายที่จะย้อมสีธรรมชาติค่ะ
อ๋อเป็นการย้อมสี
ค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือล้างไขมันออกจากฝ้ายก่อน
แล้วถ้ามันมีไขมันอยู่แล้วเราเอาไปล้างเลยมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ย้อมไม่ติดค่ะ
แล้วพอล้างเสร็จเราเอาไปทำยังไงต่อคะแม่
ค่ะ ต้มน้ำเปล่าก่อน
เริ่มต้มยังคะขอไปดูได้ไหมคะ
อ่า ได้ค่ะ
จะเป็นการล้างน้ำเปล่า
ค่ะ
โอ้ ผู้หายควันหนีบูดีควันไซแม่ มันจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะมันจะประมาณไหนคะในในชุดแม่มีไหม
ใช่ค่ะ อ่าในสีน้ำตาลก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
ประมาณอ๋อจะเป็นสีครีมครีมน้ำตาลอ่อนๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากดูตอนที่ย้อมเสร็จแล้วมีให้ดูไหมคะแม่
มีค่ะ ด้านนู้นเลยค่ะ
อ๋อมีมีให้ดูใช่ไหมเดี๋ยวเราไป่ดูสีที่เขาย้อมเสร็จแล้วกันอันนี้สี
ใช ค่ะ ค่ะ มันอันนี้อันนี้มันน้ำน้ำแรก สีจะเข้ม
หมายหมายถึงว่าเราต้อง
มีน้ำหนึ่งน้ำสองเพื่อที่มันจะได้มีหลายๆสีมีหลายๆสี
สี เหมือนว่าสีแรกก็จะเข้มหน่อยแล้วก็ค่อยๆอ่อนๆอ่อนๆลง
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นกระบวนการที่ดีเลยการย้อมสีธรรมชาติคนใส่ก็สบายใจคนทำก็ happy นะแม่เนาะไม่ต้องไปใช้เป็นสารเคมงเคมีอะไรอย่างงี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นฝั่งนี้ยืนพัดอยู่อย่างนี้ตั้งนานแล้วค่ะอันนี้โอ้ย อันนี้ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ยแม่
อันนี้รอต้อนรับแขกผู้มาเยือนไงคะรอน้องโมนะคะวันนี้คือ
รอรอนานใช่ไหมคะ
ไม่นานค่ะ ก็ครึ่งวันเองนะคะ
อุ้ยแม่ขอโทษ
พูดเล่นค่ะ ถ้ามาบ้านไทยลื้อเนี่ยจะต้องได้กินขันโตกแบบนี้นะคะ จะเป็นอาหารท้องถิ่นอาหารไทยลื้อเลย
อืม
จะหากินได้ยากจากที่อื่น
หากินได้ยากถ้าอยากทานคือต้องมาที่นี่ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ ได้ อันนี้เขาเรียกไก่ยี
หอมมาก ไก่ยี
ไก่ยีค่ะ
ข้าวซอยน้อยค่ะ
ข้าวซอยน้อย
ใช่ค่ะอ่า
อันนี้อะไรคะแม่
เนี่ยค่ะนำเสนออีกเมนูหนึ่ง
ข้าวบ่ายโป้ค่ะ
ข้าวบ่ายโป้
จ้ะ
แปลว่าอะไรคะแม่
เขาเรียกซูชิไทยลื้อเนาะเหมือนข้าวตรงนี้ค่ะแต่ว่าเราจะเอาไปอังไฟอีกทีหนึ่งเพิ่มความหอม
ทำให้ข้าวอ่ะเขาเหมือนว่าแข็งๆอีกทีนึงกรอบๆร้อนมากเลยอ่ะ อันนี้กินได้เลยเนาะชิมกันนะเดี๋ยวชิมกันนะคะข้าวบ่ายโป้
กินได้เลยค่ะ
หอมมากแม่ยังติดใจข้าวซอยน้อยอยู่เลยแม่อยากทำ
อ๋อ
เดี๋ยวไปทำค่ะ
อืมไปเลยไหมแม่ไป
ไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำข้าวซอยน้อยกันค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวไปทำข้าวซอยน้อยกัน
ค่ะ
อันนี้ทำยังไงบ้างคะเนี่ย
แป้งข้าวเจ้าเราจะแช่ไว้ก่อนแล้วตอนเช้าเราก็จะมาโม่กับแบบเครื่องโม่แบบมือของเราเลย
อ๋อทำมือเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาไปใส่หม้อน้ำที่ตั้งไว้นะคะ
ค่ะใส่ตรงนี้เลยใช่ค่ะน้ำน้ำต้องเดือดเลยนะคะ
น้ำต้องเดือดจัดนะ
ใช่ค่ะ
มาค่ะกินข้าวซอยน้อยฝีมือตัวเอง หืม เอาปากเอาปากเอาไม่เอาละคนให้คนดูให้คนดู
ไส้มันยังเหลืออยู่
ไปเราไปดูพระอาทิตย์ตกกัน <laughs> ตอนนี้กำลังจะไปล่องเรือชมพระอาทิตย์นะคะ ออกมาได้พักหนึ่งแล้วแต่ว่าวันนี้เรือที่เรานั่งก็จะเป็นลำเล็กนิดนึงก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะตอนนี้ตรงนี้นะคะที่โมล่องอยู่น้ำเยอะมากแล้วก็กว้างมากเอาตรงแอบกลัวนิดนึง <laughs> เพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นด้วยแต่ว่าก็ safety อยู่ปลอดภัยนะคะเดี๋ยวเขาจะพาเราขับไปชมเกาะไกลอยู่ตรงนู้นนะคะ พระอาทิตย์ตกสวยนะฝั่งลาวที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านหาดบ้ายอ่ะสวยมากภูเขาอะไรอย่างนี้สวยต้นไม้ต้นหญ้าคือสวยมากนะคะ เป็นยังไงคะสวยใช่ไหมหลังจากที่เราไปล่องเรือชมพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็จะเป็นเวลาของขันโตกดินเนอร์ หลังจากที่ไปล่องเรือมานะคะเราจะมาทานขันโตกแล้วก็อยู่ตรงหน้าโมแล้วตอนนี้หอมกลิ่นแบบว่ามากินชั้นสี่มากินชั้นสี่มากเลยพ่อ
ครับ
อาหารนี่มีอะไรบ้างคะเนี่ย
แกงหางหวาย
แกงหางหวาย
ค่ะ หางหวายนี่เป็นขมนิดหน่อยค่ะหวานเป็นลมขมเป็นยาค่ะ
จะขมไหมแม่ขมนิดหน่อยขมพอเป็นยา อืม
<laughs> น้ำพริกน้ำผักค่ะ
น้ำพริกน้ำผัก
ค่ะ
มะเขือพวงกระเจี๊ยบ
มะเขือพวง ค่ะ แล้วก็
เจี๊ยบเขียว
ใช่ไหมคะ
ตัวนี้จะเป็นกระเจี๊ยบเขียว
กระเจี๊ยบเขียว มาค่ะเราจะมาชิมแกงหางหวายสามชั้นนะคะแม่บอกว่าจะมีความขมหน่อยๆนะ มา อืม แอบขมนิดนึงแต่ว่า อร่อยมากสามชั้นนุ่มๆแล้วก็มีรสชาติแบบเผ็ดๆนิดนึงแล้วก็มีความขมๆอ่อนๆอร่อยมากน่าจะกินกับข้าวเหนียวได้ดีมากๆ อืมอันนี้ก็อร่อย อาหารอร่อยทุกเมนูเลยค่ะเดี๋ยวโมต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะอย่าพลาดนะตีห้าครึ่งไหมเราเจอกันโอเคไหมคะสายๆก็น่าจะมีอะไรให้ทำอีกนิดนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ ขอไปกินข้าวก่อนหิวมากอร่อยมากเลย สวัสดีตอนเช้านะคะตอนนี้เราก็กำลังจะพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ถ้ามีหมอกก็จะเห็นหมอกด้วยนะคะที่พระธาตุสีจอมหมอกทางขึ้นก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะสูงชันแล้วก็ต้องมีกระบะนะขึ้นมาที่นี่หนาวนะคะตอนเช้าอากาศเย็นมากนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวโมจะพาทุกคนเข้าไปไหว้พระธาตุก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะพาชมวิวค่ะมีเพื่อนมาต้อนรับด้วยเดินกันแล้วอย่างอู้ดูดีน่ารักมากสวัสดีค่ะ เอ๊ะ หูจักคว่ำ โมสงสัยว่าบ้านหาดบ้ายนี่คืออะไรมันคำมันไม่คุ้นหูโมก็เลยไปถามพ่อครูมาก็เลยได้คำตอบมาว่านี่หาดเนี้ยทำให้กระแสน้ำเปลี่ยนแล้วพอกระแสน้ำเปลี่ยนมาเซาะหมู่บ้านที่อยู่ดั้งเดิมก็เลยอยู่ไม่ได้แล้วก็ต้องอพยพขึ้นมาอยู่ข้างบนคำว่าบ้ายเป็นภาษาไทยลื้อโบราณโบราณนะคะเหมือนว่าทำให้เบี่ยงเบนอะไรประมาณนี้ก็เลยเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านหาดบ้ายหาดบ้าย มาที่หาดบ้ายนะคะสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือผ้าทอนะคะผ้าทอไทยลื้อตอนนี้โมอยู่ที่สุขาวดีทอผ้าเฮ้ยสุขาวดีผ้าทอนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการทำแล้วก็ไปชมลายผ้านะคะตามมาเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่เนี่ยโด่งดังเรื่องผ้าทอมากเลยนะแม่
ค่ะ ก่อนอื่นนี่แม่อยากจะให้ไปคารวะเจ้านางก่อนเนาะ
อ๋อไปไหว้ศาลก่อน
อันนั้นค่ะไว้ศาลเป็นศาลบรรพบุรุษอะค่ะเพราะว่าบ้านของแม่นี่ข้างบนมันจะเป็นผ้าขาวโบราณ
อื ม เดี๋ยวเราจะไปเก็บฝ้ายนะคะ สดๆจากต้นใช่ไหมแม่
ใช่
เนี่ยคือต้นฝ้ายนะคะ ทุกคนเคยเห็นบ่
ค่ะ ก็จะอยู่อย่างนี้เลยอันนี้คือดอกฝ้ายแล้วค่ะ
แต่เราก็เก็บเอาตรงนี้เขาใช่ไหมคะ
ค่ะดึงออกมาเลย
อ๋อนี่ไง
เออจ้ะ
ที่นี่ลายที่เป็นลายเอกลักษณ์เลยเป็นลายอะไรคะแม่
เป็นลายตาไก่ลายแมงปอลายขอเครือค่ะมีตั้งแต่สมัยนู้นนะคะ
อ๋อก็คือทำสืบต่อกันมา
ค่ะซื้อต่อกันมามีของเก่าโบราณก็เอาของเก่าโบราณมาแกะแล้วก็ทำกันมาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อหลังจากที่เก็บฝ้ายมาเราจะเอามาอีดคือการมาเอาเมล็ดออกนะคะ
พอเอาเมล็ดออกปุ๊บเราก็เอาตัวนี้แหละเอาไปดีดให้มันฟูฟูขึ้นมา
ต่อไป
ขั้นตอนต่อไปคือปั่นให้มันเป็นเส้น
พอถึงตรงนี้เราสามารถนำไปย้อมสีได้แล้วก็เอาไปตากแห้งค่อยนำมาทอได้
อ่า จ้ะ เอา ทอได้ค่ะ
โอ้โหหลายขั้นตอนมากเนาะแม่เนาะ
หลายขั้นตอนค่ะจ้ะ
ถ้าคนที่ไม่เคยทำอ่ะแม่หนูน่ะหนูดูหนูยังงงเลยว่ามันจะออกมาเป็นลายยังไง
อืม ต้องลองผิดลองถูก อันนี้นี่สำหรับเอาไว้เป็นผ้าสบายผ้าโพกหัวเนาะ
อื มเอาว่าเหมือนที่
ค่ะคาดเอวก็ได้พาดไหล่ก็ได้ค่ะ
ที่บนหัวของแม่ใช่ไหม ตรงนี้เป็นอะไรนะคะแม่
พิพิธภัณฑ์ผ้าเก่าโบราณของแม่ค่ะ
อ๋อเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าเก่าโบราณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีรูปแม่สมัยสาวๆไหมคะเนี่ย
ใช่มีมีอันนี้รูปแม่สาวๆอันนี้ก็รูปแม่สาวๆเออ
ไหนไหน โอ้โห หน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักมากเลยค่ะแม่
อันนี้ก็รูปแม่ตั้งแต่สามสิบปีที่แล้ว
โอ้โห
ค่ะสามสิบปีที่แล้ว
ติดตาหัก <laughs> ครูบาวก็สิมาจีบหลายน้องแม่เนาะ
เออ ค่ะ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมมันสวยไปหมดทุกอันเลยคะแม่
เออนะคะ ใช่ใช่อันพวกนี้จะเป็นผ้าเก่าโบราณเนาะแต่ที่แม่เล่าให้ฟังว่าเป็นลายแมงปอก็คือตัวนี้นะคะได้รับรางวัลพระราชทานอันนี้ค่ะอันที่จะเป็นใช่
สวยมา ก ผ้าผืนนี้มีอายุยี่สิบแปด
ใช่
ปี
ค่ะ
ลายนี้อายุ
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี
ชุดผู้ชาย
ตรงนี้จะเป็นชุดผู้ชายนะคะ
ค่ะ
อุ้ยทำไมหล่อจังเลย
<laughs>
ที่นี่นะคะทุกวันเสาร์จะมีถนนคนเดินไทยลื้อนะคะแล้วตอนนี้โมก็อยู่ที่ถนนคนเดินแล้วเป็นถนนเส้นหลักของหมู่บ้านนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างขอตั้งหน่อยได้ไหมคะ ให้ร้อยเดียวเองเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหนึ่งร้อยบาทเราจะได้อะไรบ้างนะคะมามาดูเลย นี่นะคะก็จะเป็นไส้ต้นหอมก็จะมีความหอมของหอมแม่ขอหอมได้ไหมคะ
หอมไหมคะ
ว้า อืม โอ้โหเยอะมาก บ้านหาดบ้ายเนี่ยอยู่ติดริมน้ำโขงแน่นอนว่าบรรยากาศดีมากๆนะคะถ้าใครที่มาก็จะได้ชมบรรยากาศริมน้ำโขงไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์ตกนะคะก็ล่องเรือได้แล้วก็หาดบ้ายนะคะเป็นชุมชนไทยลื้อนะคะใครที่ไม่เคยสัมผัสหรือว่าเรียนรู้วัฒนธรรมของไทยลื้อก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะพอได้มาสัมผัสได้มาเห็นชาวบ้านการละเล่นต่างๆอาหารการกินก็โมรู้สึกว่าแบบ เออชาวบ้านเขาก็น่ารักเนาะ มันไม่ได้เกี่ยวว่าเขาเป็นไทยลื้อหรือว่าเป็นคนอีสานคนเหนือคนอะไรเลยแต่พอเรามาเขายินดีต้อนรับเรามากเขาดีใจที่เรามามากๆนะคะ ใครที่ไม่เคยลองมาเที่ยวตามชุมชนแบบนี้นะโมว่าลองเปิดใจมาสักครั้งนะคะเราจะได้ประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้ได้ความสนุกได้ความอบอุ่นจากยายๆในหมู่บ้านคือมันหาที่ไหนไม่ได้อะลองมาที่นี่ก็ได้นะคะบ้านหาดบ้าย ก็วันนี้โมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงห้า อี พี ใครที่ชอบ อี พี ไหนแล้วก็จะไปตามโม อี พี ไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกับโมได้นะคะขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย หาดบ้าย